สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาท่านะคะ ภาษาท่าคืออะไรนะคะ ความหมายของภาษาท่านะคะ ในเบื้องต้นนะคะก็คือหมายถึงภาษาท่าที่ใช้สื่ออารมณ์และความรู้สึกนะคะ ะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของภาษาท่ากันเลยนะคะ เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะคะก็คือท่ารักนะคะท่ารักนะคะ นี่ก็เรียกว่าท่ารักค่ะ ต่อไปนะคะท่าร้องไห้นะคะ เราจะเอานิ้วชี้ที่ใต้ตานะคะ ถ้าเป็นตัวนางร้องไห้ก็จะร้องแบบนี้นะคะ ก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ เอียงศีรษะด้านไหนนะคะ ก็มือก็จะไปด้านนั้นนะคะ ต่อไปนะคะท่าโศกเศร้านะคะ โศกเศร้า ก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ ทำได้หลายแบบเช่นกันค่ะท่าโศกเศร้า ต่อไปนะคะท่าปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ แบบนี้ก็ท่าปฏิเสธนะ ต่อไปนะคะท่ายิ้มนะคะ จีบนะคะ เข้าที่มุมปากนะคะ จีบคว่ำแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นท่าตัวเรานะคะ หรือตัวฉันนะคะ ค่ะต่อไปท่าเรียกค่ะท่าเรียกเราจะรวมมือนะคะ รวมมือ ต่อไปนะคะท่าโกรธนะคะท่าโกรธนะคะเราจะใช้ฝ่ามือนะคะไว้ที่หลังหูนะคะเราจะนับสามครั้งนะคะจังหวะที่สามเราจะชักมือลงนะคะเขาเรียกว่าโกรธนะคะ หนึ่ง สอง สาม ท่าโกรธค่ะต่อไปท่ายืนนะคะ ท่ายืนค่ะ ท่าเดินค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ภาษาท่าไปเบื้องต้นนะคะ เด็กๆลองกลับไปฝึกปฏิบัติดูที่บ้านนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็ให้ลองรำใส่กระจกดูนะคะ แล้วก็ดูท่ารำของตัวเองว่าสวยหรือยังนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับละเอียดรำต่างๆนะคะเราเจอกันนะคะเด็กๆรำต่างๆนะคะเราเจอกันนะคะเด็กๆหมดโควิดเจอกัน